แจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำใน iPhone สามารถที่จะกำหนดคำพูดเองได้ และสามารถจะกำหนดแบตเตอรี่ขั้นต่ำเองได้ด้วยทำยังไงวันนี้นนจัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับวันนี้ครับทุกคนผมก็มี trick ดีๆนะครับผมที่จะทำให้ iPhone ของเรานะครับผมสามารถที่จะพูดนะครับผมเป็นคำพูดสามารถแจ้งเตือนว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยขั้นต่ำแล้วนะฮะหรือเราสามารถจะกำหนดได้ด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะโดยเรากำหนดเองได้ ซึ่งปกติเนี่ย iPhone เนี่ยเวลาแบตเตอรี่ของเรานะครับผมขั้นต่ำประมาณ 20%เนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ 10%เขาก็จะแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเวลาแบตหมดก็จะแจ้งเตือนโดยไม่แจ้งเตือนเลยนะดับไปเลย ซึ่งการที่เราปล่อยให้แบตเตอรี่ของเราต่ำกว่า 20%บ่อยๆนะครับมันจะทำให้แบตเตอรี่ของเราเสื่อมนั่นเองครับและการที่เรากำหนดก่อนนะครับผมก่อนที่ถึง 20%ก่อนที่ตัวเครื่องมันจะแจ้งเตือนมาเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งแจ้งเตือนก่อนหน้านั้นได้ เช่น ก่อนที่เขาจะแจ้งเตือนสัก 20 เราแจ้งเตือนสัก 25 หรือไม่ก็ 30 อะไรประมาณนี้ครับสามารถ save แบตเตอรี่ของเราได้อีกด้วยนะครับทุกคนซึ่งการตั้งค่าครับผมก็ง่ายแสนง่ายครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำกันครับทุกคน ผมก็ต้องฝากทุกคนครับทำการกด like กด share กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานั่นเองครับ ซึ่งขั้นตอนการทำนะครับก็ง่ายแสนง่ายเลยครับ เพียงแค่ทุกคนนะฮะเข้ามาดูที่ตรงนี้ครับคำสั่งลัดนั่นเองครับ แต่ถ้าสมมติคนไหนนะครับเผลอไปลบนะครับผมไปแล้วเนาะก็สามารถจะไปดาวน์โหลดกลับมาได้นะฮะที่ App Store เลยนะฮะโอเคครับให้เราเข้าไปที่คำสั่งลัดครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้เรากดมาที่เมนูตรงกลางเลยนะครับหรือว่าการทำงานอัตโนมัตินั่นเองครับปึ๊บ เมื่อเรากดมาแล้วครับทุกคนให้ทุกคนดูนี่เลยฮะที่เป็นหัวข้อเขียวๆตรงนี้เลยครับที่สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลนั่นเองกดไปเลยปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็นี่ครับให้โมเดลตรงที่เขียนว่าระดับแบตเตอรี่นั่นเองครับก็กดไปเลยครับพรึบ นี่ครับเขาก็จะสามารถจะให้เราเนี่ยตั้งค่าได้เลยนะครับว่าจะตั้งค่าเท่ากับ 50% หรือว่าเพิ่มขึ้นเกิน 50% หรือว่าน้อยกว่า 50% แล้วเราก็สามารถจะปรับตรงนี้ครับผมด้านบนตรงนี้เนาะที่เป็นขีดๆนี่แหละเห็นยังฮะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าให้มันขั้นต่ำของเราเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้นะผมจะแนะนำทุกคนนะครับผมว่าให้ตั้งค่าเนี่ยเท่ากับไปเลยเนาะ หรือไม่ก็ใครจะตั้งค่ายังไงก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะฮะแต่ผมแนะนำว่าตั้งค่าเท่ากับเวลาถึงแบตเตอรี่เราน้อยกว่า 30% เนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนกับเราทันทีเลยครับ นี่ผมก็จะตั้งค่า 30% ครับหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยกดถัดไป เมื่อเรากดถัดไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนให้เรานะฮะมาดูตรงนี้ครับที่การค้นหาและการทำงานตรงนี้ครับกดไปเลยครับปึ๊บ แล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ว่าสอเอียงงอเสียงนะทุกคนปึ๊บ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 แล้วก็กดค้นหา หลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนขึ้นคลิปคลิปคลิปอย่างนี้ครับ เลื่อนมาครับทุกคนปึ๊บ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  แล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมมาดูที่ แป๊บนึงนะทุกคนหาก่อนนี่นะครับผมให้ทุกคนมาดูที่ตั้งค่าระดับเสียงนั่นเองครับอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้เลื่อนผ่านครับปึ๊บแล้วหลังจากนั้นครับ เราก็สามารถจะตั้งค่าระดับเสียงได้เลยนะครับว่าจะให้เสียงดังเท่าไหร่เนี่ยโดยการกดไปที่ 50% ตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนไปเลยครับนี่เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมจะตั้งค่า สูงสุดไปเลย 100% นะฮะเอาให้ดังระหึ่มไปเลย <laughs> หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยมากดที่ข้อความตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นครับเราก็กดพิมพ์ไปเลยครับทุกคนนี่เนาะ เราอยากให้มันแจ้งเตือนว่าอะไรเราก็กำหนดเองได้เลยครับอันนี้ผมจะพิมพ์ว่า อันนี้ผมจะแบบผมชอบเหมือนกับมีใครกวนๆสักนิดหนึ่งชาร์จ แบตเตอรี่ ได้แล้วจะรอให้ แบตเสื่อม ก่อนนะ ตายแบบนี้ ทุกคนผมจะพิมพ์ว่าอย่างนี้นะครับทุกคนให้เขาแจ้งเตือนแบบนี้แล้วก็หลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะด้านล่างเนาะหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยมาดูตรงที่อ่านออกเสียงข้อความนั่นเองครับปึ๊บ นี่ แล้วเราครับมากำหนดได้เลยนะครับว่าให้อ่านออกเสียงข้อความเนี่ยสามารถจะกำหนดโทนเสียงระดับเสียงอะไรต่างๆได้ด้วยนะฮะโดยการกดมาที่ตรงนี้ครับปึ๊บที่เป็นรูปขีดๆมาฝั่งนี้ทุกคนนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นครับเราสามารถจะกำหนดได้นะฮะว่าระดับเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำหรือว่าเสียงกลางฮะโดยการที่ผมจะปรับให้เสียงสูงนิดนึงฮะหลังจากนั้นครับเราสามารถที่จะ มาเปิดตรงนี้ได้เลยครับเปิดฟังได้เลย
ชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้ว จะรอให้แบตเสื่อมก่อนหรา ตายตายแบบนี้
<laughs> เห็นไหมครับทุกคนคือเขาพูดเลยรอให้แบตเตอรี่หมดก่อนเหรอ <laughs> ตายตายแบบนี้ <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะฮะความเร็วในการพูดนะครับผมเสียงสูงเสียงต่ำนะครับปรับตรงนี้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยเมื่อเราเช็คตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนภาษาก็เป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ เสียงพูดนะครับจะตั้งค่าเป็นสุภาพนะครับคุณภาพสูงมาเลยก็ได้นะอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับจะตั้งค่ายังไงนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นครับให้ทุกคนกดมาที่ถัดไปครับนี่แล้วหลังจากนั้นครับทุกคนอย่ากดเสร็จสิ้นก่อนนะให้ทุกคนมากดตรงนี้ครับถามก่อน สั่งทำงานนะครับทุกคนให้ทุกคนปิดไปเลยเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรายังเปิดอยู่ใช่ไหมทุกคนเมื่อแบตเตอรี่ถึง 30% เนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยกดให้เขาแจ้งเตือนนะฮะซึ่งเราไม่ต้องการให้เขาแจ้งเตือนไปเลยโดยการปิดตรงนี้นะครับหลังจากนั้นให้ทุกคนกดเสร็จสิ้นครับนี่ครับทุกคนเขาก็จะขึ้นมาให้ในหน้าคำสั่งลัดแบบนี้แล้วนะฮะ ซึ่งเวลาแบตเตอรี่ของเรานะครับผมต่ำกว่า ถึง 30% เนี่ย คือถึงขั้นต่ำที่เรากำหนดไว้แล้วเราก็สามารถเอาแบตเตอรี่เอามือถือของเราเนี่ยไปชาร์จแบตเตอรี่ได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับผมได้ผลยังไงก็สามารถจะคอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งแล้วก็แนะนำตรงไปที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
J9 เรารับประกัน 5 ปีรับประกัน 5 ปีเลยสำรอง มีเครื่องสำรองให้ด้วย เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย